请欣赏五号参赛作品，由州歌舞团选送的傣族说唱舞表演《河边》，表演者易英汉、易南溜、易南凤、艾汉诺、艾健、艾香汉。
ต่อไปทางในจะได้ฮันนี่ปิ้นหมูจุ้มจางฟอนแหงหงขับฟอนชิตงมนาเจ้าแป้ฟอนเขา ผ้าสาไต เข้มนำ โทก็แต้มและพยาฟอน อินคำอีนางเดียว อีเดียวฟองไอหน่อคำไอแกนไอเสียงคำ
โทใจกูเตจ้า โน อ่ากูนี่ดิไปแอวที่ไหนจ้า
คิงมีสังไงนะหาเจอคิงมึงแอวเอ้ย
ไม่แอวที่ไหนอ่ะเสียว
มากินเสาเข้ายาเมื่ออาบน้ำสะโหกลางคืนมือขับขาลงโอเค
ขาลงโอเค หาไปสักตือนี้ปะโก
เมื่อสักเตือ หาหูเสียงมาลูกใจเขาว่าจัดดีดิ่งจัดดีแอวละมันนะ
เดี๋ยว ไปจวนจวนเหตุการณ์นี้วันนี้ไปเอาอาล่างอาสางให้กำนึงเกิน มือ อ่าปะเสียว เฮามือหองปกโกโหนกุนึงดีกา
ปกโหน ใจใจใจไอ้ตัวนี้ไหวฟันอยู่กาเฮินจ้าเมื่อเมื่อเจอมาไปแอวกำนึงเกิน เสียว
เฮ้ยปอปินแพ้วะโอ้ปินคิงซัว
อยู่เฮินไม่ช้าปะโก เฮากาเมียในคิงแอ ออกมาโล มือหาดิโจคิงมือครับขาลงโอเคกำกันเลย
ขาลงโอเค อ่าก็ไอ้จานนี้ก็สวาสังไงวะขาลงโอเคกา
เออใจอ่ะคาราโอเค
ใจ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 ขาลงโอเค มือ
โอเค โอเคนะฮะผมเม่ ฮาในหุ่มดินนำเอาปลากันในคิงสวย คาราโอเคกาคาราโอเคนะเอาไว้ลูกเอาดินใจนี่ เฮานี้ไปเอาปลามาจีกับกินเหล่ายังดีกันในคิงสวย ไปใครเปิงช้างเผียวนะเมื่อคาราโอเคซะวะ
อ่าใจใจใจไปเชียว
เออไอ้กำขอได้จับติดแต่เหิน
ใจกา
มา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 
เอามือปลา
เอ้ยแม่ขาวมาสักคนเอาคว้างมาค่ะกูได้
นี่อีเมื่อสักโคนี่ว่าเขาค่อยไปฟังนะคะเอลเอลดินดินน่าเกเซอเกเตียวแค่ไปเลยอุ๊บยุบอายาจิ้มซองไว้ฮั่น
กำลังใจเนี่ยกูกระเหมือนกันแน่ไหววันไหวขึ้นแหละอยู่ก็เหินแอปกะลุกแอปกะล้านแหละตอนนี้โคก็ยังติ้มซองวะนี่ไม่อยากมาสักกันนี่หันเมื่อเราเมื่อเราสักคนมาไหนกันน่ะ
เออเออเออมาละมาละ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวสมมติสักโคหากูได้
เออ
มาไปต่อมาไปต่อที่นี่ไปต่อไปต่อ
ไอ้ ป้อเฒ่าตัว ไหวว่านก็ไปแอวแอวลินลินกินกะเหล่าเมากะเคนี่ป้อเฒ่าสู้ได้มาเสื้อ
ป้อเฒ่าตู้ก็เหมือนอีเอินสู้อ่ะ ไหวว่านและโจกันเก๋ากาป้ากาปูปอกมาขึ้นโจกันอ่องกะเหล่าแน่เว้ย
ลีจังเลยเนาะ
เออป้อเฒ่าชื่อในเหมือนอีอ่ะป้อเฒ่าตัวนี่เหมือนอีก็นี่โธ่โธ่โธ่เปิ้นน่ะใครปิ้นเบาสิบแปดปีมันน่ะไหววันไหวขึ้นน่ะก็ยอมพ่อโม้แล้วขึ้นเอาน้ำมันพ่อโม้ใส่โหละเหลิมยาบยายาบเลยโธ่โธ่โธ่แมงมุนไตขึ้นไปแบบปลาดเตาขึ้นสู้สู้ใครโค้ใครโค้
เดี๋ยว
ตาแหละ
ตัวเอ้กูนี่ละสดลายเลย
เออชูจะวางขาไป
เอ้ หน้าขาตากันเนี่ย
อันบ่ดีว่ากูว่านี่ไม่เท่าหมูนี่
มาสั่งก่อ ข้ายะกูจะขับลาสู้กันนี่
ใจ
ขับมาเด้อ
ฮับมาตั้งเด้อฮับมาตั้งเด้อ
เอ้ยเฮ้ยป้าละสอยตั้งตุ้มและเถานุ่มหอมันป้าละอายล้านการขันเบกตะเนี่ยเอ้ย
เอ้ยน้อยอย่าว่าอีเตโรคนตกใจมองเสียว่าคนตายตกน้ำไปคนเดินตายปองคนใจตกน้องไปที่แต่ใจเลยสอน
ไอ้ครับโอ้นะครับโอ้อะไรเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยป้าละการเน็กสั่งป้าคือถูจากกาลินเอวมองจากการนอนบ้าเบิงเมื่อเราใจสิบหาสำเนียเอ้ย
ใส่
สมมาแล้วป้าเฒ่า
แชงปางนางสมาแน่นตังตังมันมาจ้างเมืองโหมาได้ออกไปปีเมินหมู
สู้ปีนสั่งไปอยู่เฮิรนเฮ็ดสั่งจ้างเอวหวานปีดอกกินเหล่าสู้ล่า
ใจสบายตกใจเบาเวลาแมวซอยหินขึ้นไปแมนสองปา
จ้างแม่เสาเสียงปีเอ้ยจบจบแลเสาเสียงปีเอ้ยซุ้มจากสมาซุ้มโฮใจหมูจุ่มกุนเถามื้อนี้เอ้ย ป้อเฒ่าแม่เฒ่า อู้ มาตกน้ำอาบปลานี่เจ้ากันปอกไปแล้ว อู้